สูตรการบำรุงและป้องกันการเกิดเชื้อราและเชื้อโรคต่างๆในพืชผักสวนครัวแบบง่ายๆค่ะทุกคน สิ่งแรกค่ะจะเป็นปูนแดงหรือปูนกินหมากค่ะ เราใช้นิดเดียวก็พอค่ะ ถ้าเราใช้เยอะเกินไป ใบของเขาจะไหม้ได้ค่ะสำหรับปูนแดงหรือปูนกินหมากจะมาช่วยกำจัดเชื้อราและโรคต่างๆค่ะทุกคน อย่างที่สองค่ะเป็นผงชูรสค่ะ ผงชูรสจะมีสรรพคุณจะมาช่วยกระตุ้นในการแตกใบใหม่มาค่ะ และยังทำให้ต้นแข็งแรงค่ะ และยังช่วยเรื่องการออกดอกค่ะ จะทำให้ดอกดกค่ะ เราใช้1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน สิ่งถัดไปค่ะจะเป็นกาแฟค่ะ หรือผงกาแฟดำทั่วไปค่ะ หรือจะเป็นผงกาแฟ 2 in 1 ก็ได้ค่ะ ส่วนกาแฟจะมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นในการแตกใบใหม่มาค่ะ และยังช่วยเร่งดอกค่ะ เราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะทุกคน ส่วนสิ่งสุดท้ายค่ะทุกคนจะเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานจะเป็นสารจับใบค่ะ เราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เราได้ใส่สารอาหารลงในภาชนะเรียบร้อยค่ะ น้ำที่เราใส่ในภาชนะเราใช้น้ำ2 ลิตรค่ะ เราก็ละลายส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เพื่อจะไปรดพืชผักสวนครัวค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรการป้องกันการกำจัดเชื้อราและบำรุงพืชผักสวนครัวค่ะ เราก็มารดต้นพืชผักสวนครัวได้เลยค่ะทุกคน ต้นโหระพาค่ะ ต้นไม้เราก็สามารถรดได้ค่ะต้นอ้อยค่ะ ต้นอ้อยจะเป็นอ้อยแดงค่ะทุกคน ส่วนอ้อยแดงเรามาช่วยให้เขาแตกแขนงได้ไวค่ะทุกคน เราก็นำมารดให้เขาค่ะ ต้นงามมากๆค่ะทุกคน ส่วนต้นนี้จะเป็นตำลึงค่ะที่เราปลูกไว้ชายรั้วค่ะ ค่ะ เราก็นำสารอาหารมารดให้เขาได้ค่ะ ช่วยเรื่องการแตกยอดค่ะทุกคนจะทำให้ต้นแข็งแรงและแตกใบใหม่มาไวค่ะทุกคน ต้นฝรั่งเราก็มารดให้เขาค่ะ เพื่อจะให้เขาติดดอกออกผลไวค่ะ เช่นเดียวกับต้นดอกสร้อยทองค่ะ เร่งในการแตกแขนงและทำให้ช่อดอกออกมาสวย สีสวยค่ะทุกคน ส่วนต้นกระเจี๊ยบเขียวค่ะที่เราปลูกไว้รับประทานค่ะ เราก็นำสารอาหารที่เราผสมมารดให้เขาค่ะ ค่ะ เป็นสูตรการบำรุงและป้องกันการเกิดเชื้อราและโรคเน่าต่างๆค่ะทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับค่ะ ที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ